สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ก็เป็น ฝ่ายกฎหมายของพีรพัฒน์สอนการบัญชีค่ะ ก็สิ่งที่อุ้มอยากจะพูดก็คือ สิ่งที่อุ้มได้เรียนรู้ในปีนี้ก็จะมีเรื่องของ The Secret Sauce ที่อุ้มได้ฟังคลิป มันจะเกี่ยวกับสูตรพัฒนาตัวเองตลอดชีวิตค่ะ เป็น เรื่องที่เขาอุ้มจะไม่ได้ลงลึกถึงคลิปมาก เพราะว่าเขาพูดถึงไซมอนซีเน็กใช่ไหมอุ้มก็จะ อุ้มอยากรู้เรื่องนี้อุ้มก็เลยไปหาข้อมูลมา ก็จะเกี่ยวกับ ที่เขาเริ่มจากการ start with why ก็คือ ทำสิ่งสิ่งนี้เพื่ออะไรทำทำไม ก็ เขายกตัวอย่างเรื่อง Apple ค่ะ ถ้า Apple ทำการตลาดเหมือน กับผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ย ก็จะประมาณว่า เรามีคอมพิวเตอร์ที่สุดยอด มีดีไซน์ที่สวย แล้วก็เป็นมิตรกับผู้ใช้ ก็จะไม่มี แรงบันดาลใจที่อยากจะซื้อใช่ไหม แต่ว่า Apple เนี่ยเขาสื่อสารว่า เรา ทุกอย่างที่เราทำเนี่ย เราเชื่อว่าเรากำลัง ท้าทายระบบเก่าๆสิทุกทุกผลิตภัณฑ์ที่เราทำ ก็เลย เป็น สิ่งที่ เขาทำให้ลูกค้าเชื่อ ว่า ถ้าลูกค้าซื้อสิ่งนี้ไปอ่ะเขาซื้อเพราะว่า สินค้าของเขา มีเป็นระบบที่ใหม่ ระบบที่ท้าทายระบบเก่า แล้วก็ มีผลิตภัณฑ์ที่สวย แล้วก็เป็นมิตรกับผู้ใช้ ค่ะ มันก็เลย มันก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่ไซมอนเนี่ยเขาคิดมาว่าการเริ่มจากว่าทำไมทำไมลูกค้าจะต้องซื้อผลิตภัณฑ์นี้ อุ้มก็เลย นึกถึงได้ว่า สำหรับองค์กรแล้วเนี่ย องค์กรมีจุดมุ่งหมายอะไร ก็ ทุกคนในองค์กรจะต้องมีจุดมุ่งหมายเหมือนกัน ว่าองค์กรนี้ตั้งมาเพื่ออะไร เพื่อทำอะไรกับ กับโลกนี้ แล้วก็ เออ สิ่งที่อุ้มทำใหม่ๆในปีนี้ก็คือ การมายืนพูดต่อหน้าคน แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย อุ้มก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับอุ้มเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ